โอ้มั่วเลยครับพี่น้อง มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสู้ขู่สู้คนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดพี่น้องเฮ้อ เสียงยังครับพี่น้องครับเนี่ย
เสียงผู้ใดฉีกกัน
หืม
หยังดังควกควก
ควักควักเลยพี่น้องครับเนี่ย อ้าว ผู้ใดล่ะครับพี่น้องครับเนี่ย
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หอกแหลกเคกรอดเปลี่ยนแนวอีกแล้ว ว่าหันไปตัดต้นไม้มันจะมาแบบแนวไหนอีกสิพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิมานว่ามานครับเนี่ย เงาะปลาด้วยเงาะสังทองลูกเงาะด้วยพี่น้องครับเนี่ย จักย่ามไหนมันจะว่าว่าสิถอดเงาะนี่ครับเบิ้งเบิ้ง
อ่าอ่าอ่าเบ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 บู
ขามาหาปลาเนี่ยบ่เหลือครับพี่น้องครับ ตามมาตามมาเบิ้ง หอกแหลกแขกหลอดกว้างบ้านแหครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าน้ำฝนตกสามมือสามคืนน้ำก็ไหลมาเทมาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยก็มาค่ำมามืดโพด จะเห็นบ่ล่ะบัดนี้ ไม่ยั้งล่ะบัดนี้โอ้จุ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 พี่น้องจุจุ
เอี่ยวปลาที่ว่าใส่วิชาเอี่ยวปลา
ปลาสิได้ยินปลาสิได้ยิน ปลาสิได้ยินพี่น้อง
เอื้นเอี่ยวปลาไหม
โอ้แอวปลา
ให้เสียง
ห่วย
ปลาสวบให้เอื้นมันมาไหม
จังซี่ก็มีบ่เนี่ย แอวปลาพี่น้องแอวปลาบ่เนี่ย ห่วยพ่อมันแอวหนูเลยแอวปลามันสิได้ยินบ่ล่ะบัดพี่น้อง สูตรได้อีกสมมุติว่าจะหากินมานพี่น้อง ว่าสิว่าแอวปลา
อืมคือวางแท้
<laughs> มันปลาหรือหนูนี่พี่พี่กันเลย
ถ้าเราถ่ายยังไงก็ว่ามันจะปิดไปแล้ว
โอ้ สูตรไผสูตรมันพี่น้องครับ ยามคนหลายๆสิบ่มาได้นี่ ปกติแต่คนอยู่นี่ วางคำเนี่ยเป็นซิปครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามีธุระกาตายแกมากมื้อนี้เงียบสงัดครับ เหลือแต่เจ้าน้องผู้เดียวนี่นะครับพี่น้อง เอา
เหียงเหียง
มันยังละมัน
ฮะ
มันยังละมัน
นางเฝ้ากองไทย
ฮะ
นางเฝ้า
นังเฝ้า
บริไทยดิ
เอาเฮ็ดจังได๋นี่คือสิฮู้จักมัน
หึ เดี๋ยวบอกเอวมาอีกที
โอ้เอวมาอีหลีพี่น้องครับ สวบอีหลีอยู่นะ เอวให้ปลาสวบสวบอีหลีมาพี่น้อง อู้คือว่าแหแตกคักพี่น้องเออ สมคำล่ำลืออีหลีครับพี่น้องครับนี่โอ้เซียนปลาอีหลีนี่ ห้าละคนในบาทแรกหัวจ้าก็ว่านเป็นบ่เป็นอะไร สุดยอดสุดยอดผ่านผ่านผ่านครับ
ต้องซื้อบอดเดียวไปเลย
ฮะ
ได้บ่ได้เนี่ย
รอบเดียวนี่นะ
หื
โอ้ให้มันได้เด้อ เพื่อจะมาแกงสู้แม่สุภาพให้แม่สุภาพแกงสู้กิน เอามัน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  โอ้คือมืดเห็นอะไรสิเห็นครับพี่น้องครับเนี่ย คือว่าเปิดไฟกันนะ มันมีไฟบ่ เออคือไง
หามเบิ้งบลูทูธกันเด้อ
อืมฮะ
หามเบิ้งบลูทูธกัน
อิหยังห้ามเบิ่งบลูทูธ
นี่ข้างหลัง
ฮะ
นี่ไหม
อิหยังโอ้ <laughs> บ่เห็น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  เห็นแต่หัวเลยนะ เป็นอะไรเป็นตึ๊กตึ๊กตักตักวะนี่ เฮ็ดให้ได้รุ่นนี้ อืม คือดึงมาง่ายมาได้พี่น้องคือบ่ตึกบ่ตักจังเลย โอ้ย แม่นบ่เนาะพี่น้อง เจ้าน้องมาปานนี้มันแม่นบ่เจ้าน้องเฮ้อจังไดล่ะ โอ้ได้พี่น้องบาทละสามตัวสี่ตัวได้ของเขกหลอดดีๆได้ครับเนี่ย สี่ตัว <laughs> เงาะป่าแล้วพี่น้องเงาะป่าปฏิบัติการแล้วพี่น้องโอ้ ได้อีหลีนะเอ
เอาเนี่ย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 
อแค่นี้ เขาสิเฮ็ดจังกินนั่นคือหน่อยเด้อ
หืม พอเดี๋ยวโดนตั้งสีมาจอบเอา
โอ้
เดี๋ยวมาสวบเอาแบบนี้ล่ะ
เออ
สวบ
แค่นี้ก็กลับแค่นี้ก็กลับ
แม่นเพราะว่า
ห่วย
คันเขาตึกดูบ่ได้เด้
มันเป็นหยังอีก
กล้ามขึ้น
โอ้ยไปแล้วพี่น้องครับนะครับแค่นี้
อืม
โอ้ยเฮ็ดอะไรสิพ่อแกงว่าสิแกงสู้แม่สุภาพให้ให้แม่สุภาพพาแกงให้สู้กินหน่อยหรือว่ามีหมู่อยู่บ่
โอ้ มื้อนี้ตึกอีกสามดอกพ่อผู้นี้
เออว่ามันคืออยู่ได้แบบนี้แกงเส้นให้สมเนาะพี่น้องเนาะปลาไหม้นะครับนี่ มีแต่ตัวแม่ไข่เลยนี่ โอ้บาทละสามสี่บาทประมาณสิบบาทกับสิบบาทกับสี่สิบตัวได้พี่น้อง บาทหนึ่งสี่ตัวเนาะสองบาทกับแปดเลยนะ นะครับ ได้ที่ปลาอีนี่
โอ้สี่คู่หา
ปลาอีนี่เลยพี่น้องไม่แม่กี่ตัวเลยไม่แม่ไปต่อนะครับนี่คืออีหลีเล่นครับนี่ ครับอีหลีบ่เลยนะ
โอ้ตัวเป็นยังไง
โอ้ย
ไป
ไปพี่น้องไปครับครับครับนะ
ฮะ คุยครับ
พี่น้องหลังจากที่ไปตึกแล้วมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับจากบ้านไปมองนี่บ่ไกลนะครับประมาณสามร้อยเมตรครับพี่น้องแต่ว่า หายากไกลก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลยบ่ฮอดสองสามนาทีก็ฮอดนะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหน้าบ้านนะครับพี่น้องเนี่ย เมื่อนี้แม่สุภาพไปธุระอยู่มหาสารคามครับ ยังพันมาจะไปกับป้ามาครับที่ ลำพันธ์นะครับ
เนี่ย
หืม ไม่ยังล่ะ
ตัวยังนี่ไม่ถูกนี่
อีหยัง อีหยังล่ะ
ได้ฟังเพลงนั้นที่เขาร้องบ่
อีหยังเพลงอีหยัง
ดังใจเอ้ยทำไมนี่เลยคิดถึงเขาจัง
อีหยังดังใจเอ๋ย
ไม่ดังไหม
โอ้ดัง
เออมอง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 
มองโอ้ยนางสักขยาเลย
หาเลย
การคุยกับแม่สุภาพทะลุทะลุเป็นอย่างคุณแม่ทะลุ พาคุณแม่ไปทะลุเนี่ยไม่อยากทะลุคุณแม่เอาทุละอ้าว
แม่สุภาพเริ่มมีมุกเด้ระวังเด้อเจ้าไปว่าท่านเด้
โอ้ ไปทำยากปานเค้กรอดอยู่แล้วครับพี่น้อง
เจอ
เออ
เจอแขกรอนเนาะ
อืมเป็นไฟเป็นไฟโอ้ไม่ได้ด่วนกันเนาะผู้ใดเจอผู้ใดเนาะ
เฮ้ยบ่ท่านผมหรอก
ฮะ
แม่สุภาพบ่ท่าน
แม่นบ่เรามุกหลายเด้แต่ละมื้อน่ะมัน
อาปากซีวีเลย
บ่ โอ
ก็เขาได้จากลูกนี่ละ
้ บ่
อืม
มา
เขาเขาเอิ้นไอ
ไอ้ยังมาเด้
หือ
ไอเดีย
ไอคิว
ไอคิวโอ้
อีคิว
ทางสำนักงานเขาถามหาได้เดี๋ยวนี้
หือ
เขาถามหาทางสำนักงานน่ะทีมงานตลกเขาว่าคือบ่เขามาจักเทื่อเขาจะได้ความรู้นำเนี่ย เขาจะได้ไอเดีย
นี่ว่าคิดเรื่องโค้งตลกไว้ถ่าเขามันสิได้ไปบ่
อืม
สิไปอยู่
เขาถามหาอยู่เด้อเนี่ยว่าเขาไปเขาเห็นเนี่ยอ๋อพี่น้องนี่ตัวมีไข่บักแง่บักแง่นี่เบิ่ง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 อันนี้เขาเรียกห้องปลาหยัง
ฉลาม
ฮะ
ฉลาม
มีหยังคือว่าสลามสลามน้ำจืดบ่
อืม
ปูเออขนาดบ้านบาทเดียวด้วยพี่น้องคันหลายบาทได้หลายตัวเลยครับเนี่ยไข่เต็มท้องครับเนี่ยอย่าโลกสวยเลยพี่น้องอย่าโลกสวยนะครับเด้อครับ ของหาอยู่หากินครับ
นี่ลูกสวยเลย
อืมแล้วก็
เนี่ยมันด่ามาอีหยังตีปากเหรอ
<laughs>
ตึกเหี้ยซื่อ
หาอยู่หากินครับ
อืม
คันว่าหาอยู่หากินสู้แขกหลอดบ่ได้ครับพี่น้อง
แต่ว่าสัตว์ใหญ่ข่อยบ่กิน
อิหยังสัตว์ใหญ่
สิงโต
บ่เอ้าซุมื้อนี้คือได้บ่บ่กินเนื้อแล้วซุมื้อนี้
เนี่ยบ่กินดวนแล้ว
บ่กินโดนแล้ว
อืม
น่ะอยู่ในบ้านแม่สุภาพสิมีลูกชายสี่คนนี่สิบ่กินเนื้ออยู่สามคนนะพี่น้องครับ
ผมบ่กินก้อนหมูเลย
อืมแขกหลอดแล้วก็หนุ่มโจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเซากินเนื้อเด้บ่แม่นเนื้อหยังเดะเนื้องัวเนื้อควายน่ะเซากินครับ แต่ว่าเนื้อหมูกินอยู่
สัตว์ใหญ่ก็สัตว์ใหญ่
แต่ว่าป๋าอำนาจกินอยู่ครับป๋าอำนาจยังอดใจบ่ไหวครับเพิ่นว่าสิเซากินอยู่ได้ครับ แต่ว่า
คุณว่าสัตว์ใหญ่ดิ
อ่า
แต่ว่าอันของป่านี่พระฤาษีบ่เซากินแล้ว
อิหยังพระฤาษี
ฮะ
อิหยังพระฤาษี
ของป่าเว้ย
อิหยังของป่าโอ้ฤาษีอยู่ในป่า
เออ
โอ้ยจ้างเป็นหยังพี่น้อง คุยนำยากคุยนำแขกหลอดนะมีแต่มุกสมพ่อแล้วอั่นทีมงานนั่นตลกเพชรลำเพลินนี่หามหาแต่แขกหลอดแขกหลอดอยู่นี่แสดงว่าเขาไปสิมีมุกให้เขาตลอดได้สิครับเนี่ย
ไปอยู่สิไปเอาไม้อยู่
ฮะ
ตัดไม้ไว้บ่ทันไปเอาไม้อยู่
ว้ายมันเหลืออยู่บ่แม่นพ่อใหญ่อ้วนเก็บเบิดแล้วบ่
เก็บบ่เก็บก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว
ไปเบิ่งดู
เพแวโอเพราะว่ามันฝนตกก็เลยบ่ได้ไป
เออ <laughs>
เฮาก็ใช้โอกาสนี้
เออ
สบาปามก็นอนสาก่อนตัว
เออ เออ
มื้อเช้าได้มาอีกเด้
อิหยังอีก
ต้องเอาไปตื้มกัน
อิหยัง
หึ
ปลาบ่
บ่แมวน้อยบอกว่า
แมวน้อยอิหยังแมวน้อย โอ้ยงงเลยคุยนำยากเลยต้องคุยกับทีมงานตลกครับอยากให้เจอกับทีมงานตลกเนี่ยจังซี่ครับว่าทีมงานตลกเขาสิรับมุกทันอยู่ครับพี่น้องครับนี่ลุงตู่ก็ยอมรับอยู่ว่าบ่ทันแขกหลอดนะครับพี่น้องเมื่อนั้นก็
โอ้ เนี่ยอ่อน
ฮะ
เนี่ยอ่อน
เป็นได้ว่า
หมู่บ้านมันเตะ
อืมนี่แหละครับ วิธีกิน
ถือปักนี่โคตรปวดเลยนะ
กินอยู่อีสานบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องหากินอยู่หากินง่ายครับยามนกก็มีนกเด้ยามหนูก็มีหนูครับสบายฟรีสไตล์ครับยามกบก็มีกบซุมื้อเป็นจั่งใดอั่นหม้องเลี้ยงกบ
นี่ นี่เขาก็มาเลี้ยงอยู่นี่เห็นบ่นี่มันหลายนี่เห็นบ่
ฮะ เลี้ยงมันอยู่บ่
มึงนี่แหละลอยน้ำลงแรงมัน
เออบ่ตายเนาะว่าจะได้กบนะ
ฮะ
สูญพันธุ์แล้วบ่กบน่ะหรือว่าไปฝากผู้ใดเลี้ยง
ผมก็ ปล่อยไปตามธรรมชาติ
โอ้ยกบบ่แม่นหน่อยเลยพี่น้องครับเอาไปเอามาปล่อยไปตามธรรมชาติพี่น้องโอ้ยว่ะแขกหลอดเลี้ยงกบ เข้าไปที่ไสเข้าอยู่เด้
นี่เขาวะ
ผมพอพอหน้ากากเด้มีอยู่บ่นะ
วันที่ไปเอาเขาเรื่องที่หรอกผมมัน
เออเอาจัดเอาจัดเอา
ผมสิไปสวนกา
อันนี้บ่เอาบ่
หึ
บ่
ผมสิไปสวนกาเด้อ
บ่จวดบ่ อิหยังสวนกา
ไปสวนกา
ไปสอนกา
สากล
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิมาฮอดกันห้านาทีเด้ไอ้จักหน่อยนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งเอาอีกนาทีหนึ่ง
ป่าม ฮะ
เอาเอามันฮอดสิบแล้วอีกนาทีหนึ่งเดี๋ยว
เอาเอา
อิหยังล่ะหามุกดู
หึ
หามุกจักมุกหนึ่งก็ได้แล้วแต่มุกหนึ่ง
ผมมีเงินจะเด่น
ฮะ
ได้เด่น
อิหยังเกาะ
มุกคนนี้
ฮะ
ขั้นผล
อิหยัง
มุก
โอ้คันฝนมุกโอ้ยว่าไปแล้วพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องครับสีสันเล็กน้อยบางคนก็ถามหาแขกรอแล้ว
อืม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ อิหยัง
หมูนี่เขาไปซื้อมาจากบ่อระบือบ่
บอย ตามมาเอามาให้เพิ่นว่าสิลงอันนั้น
ป๊าด
เพิ่นว่าสิลงพยาบาลว่าน่ะเอามาแจกยังเหลืออยู่เด้ล่ะ ยังยังเหลืออยู่ตู้เย็นช่องฟรีซยังเหลือ
เนี่ย หมูยังก็เข้มหมดเนี่ย
<laughs>
ประหยัดโพด
เออเอาพี่น้องเจอกันคลิปหน้าแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ไปมากินหมูอีกอันนี้แล้วบ่เนี่ย
เออเบื่อแล้วเบื่อหมูแล้ว
ฮะ
ย่านหมูแล้วบ่ย่านหมูแล้วบ่
หมูบ่อระบือ
เออหมูบ่ระเบือครับพี่น้องครับกันลูกจูแบบมักรสดีหลายเพื่อนโอ้ยเสียดาย เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถามหาแขกหลอดก็มาแล้วแขกหลอดนะครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสุขสุขคนครับพี่น้องครับจวดๆครับ
เบยเบย